สวัสดีเช้าอีกวันที่โตเกียวนะคะวันนี้เรากำลังจะเดินไปแบบ ไร้จุดมุ่งหมายนะคะ เดินไปเรื่อยๆเจอที่ไหนก็จะ แวะที่นั่นนะคะ ไปหากาแฟกินแต่ว่า เมื่อเช้านะคะ ตอนเช้าประมาณตี 4กว่า มีแผ่นดินไหวนะคะ ประมาณ5จุดกว่าริกเตอร์ที่ตื่นมาตกใจมากเลยเหมือนมีคนมาเขย่าแบบเขย่าเตียงแบบตกใจมากแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเขย่าเตียงแล้วประตูมัน ทุกอย่างคือสั่นหมดอันนี้คือครั้งแรกในรอบ 40 กว่าปีนะคะ ครั้งแรกที่เราได้มีประสบการณ์กับแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติเหมือนเดิม เราเดินมาเจอร้านนี้นะคะอาจจะกินแล้วก็ค่อยไปกิน กาแฟ ปิ้งย่าง อันนี้เหมือนเป็นเกาหลีปะ ไม่ใช่เกาหลีเกาหลีเหรอ มีตีนอย่างนี้น่าจะเป็นเกาหลีปะ คิดว่า เนี่ย แต่ก็ดูน่ากินอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นของหวานนะพี่เปียกอันนั้นเป็นแบบแป้งต๊อกอ่ะ อ๋อ นี่ไงเขากินแบบนี้ เอาวะ
อะไร
อยากลองอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอาวะ คืออะไรก็ไม่รู้ Hi. Yeah, sure. We just want to make sure first what we want.
What is it?
อันนี้มีอย่างเงี้ยมีต๊อกบกกี
Sweet. Sweet.
อ่า เออ หนูจะกินอันหนึ่งโอเค โอเค ที่นี่คือทุกอย่างต้องซื้อตั๋วตรงนี้นะคะเนี่ย เอาไหมลองไหม กินแบบลองท้องไหม
อันเดียวพอนะ
ใช่ แล้วก็เอาอันอื่นได้ไง เห็นป่ะไอ้พวก เนี่ย อันนี้ deep fried chicken ใช่ เนเน่อ๋อ หรือว่าที่จะกินอันนี้อ่ะ อันนี้นั่งได้เลยเนี่ย เนเน่ chicken เนี่ยเอากินนี้ไหม
เอออันนี้ดีกว่า
อ่ะ เข้าไปอันนี้แล้วกัน เพราะว่ามีนี่ด้วย
อ่า
ป่ะป่ะป่ะกินอันนี้แล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนร้านนะคะ มาร้านนี้แทนเนเน่ เพราะอันนี้มีร้านให้กินด้วย For three.
Uber Eats อันนี้ Uber แนะนำ
โอเค สรุปมาญี่ปุ่นก็กินแต่เกาหลีนะ ไม่เป็นไรหรอก Korean pancake ลองอันนี้ไหมลองเป็น vegetable ไหม
เออ
หรือว่าพี่จะเอาอันนี้ปะเอา half นี่ปะเอา half vegetable แล้วก็
แพนเค้กอะไรนะ อ่าฮะฮะ
แล้วกิมจิเอ้ยอันนี้หนูไม่เคยลองเลยนะไอที่เป็นกิมจิอ่ะเนี่ย ก็เห็นแต่ในละครเออ เป็นร้านแนะนำจาก Uber เลยนะคะ ร้านนี้ชื่อ เนเน่ Chicken อยู่แถวชินจุกุเนี่ยค่ะเจนก็เดินมาเรื่อยๆมาเจอก็เลย ได้มากิน เพราะว่ามีร้านกาแฟ อยู่ข้างๆแล้วก็กินตรงนี้แล้วก็ไปกินกาแฟต่อ แบบชุดเล็กนะคะที่พี่สาวสั่งมา อันนี้เป็นเหมือน เป็นวุ้นเส้นใส่ผักของพี่เปียก อันนี้บ้านเราไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ย มีที่เกาหลี โอ้นี่เป็นหม้อเขาเรียกว่าหม้อร้อนกิมบับ บิมบับหรืออะไรวะจำไม่ได้ แต่ว่าโคตรน่ากินเลยดูดิ โอ้ คลุก วิธีการกิน Thank you เดี๋ยว
อาจารย์เดี๋ยว
เอานะ
คือแป้งต๊อกที่เขาใส่ เป็นผักแล้วก็พิมสั่งเป็นผักแล้วก็เป็นแกบกิมจิ อันนี้คือคลุกแล้ว โอ้ my god ใหญ่มาก จะกินไก่เกาหลีให้ดูนะคะ ครั้งแรกที่เคยกินไก่ทอดเกาหลี เคยเห็นแต่ใน ซีรีส์เกาหลี โอ้ my god ขอน่อง อันนี้น่อง แล้วก็ มีซอสให้ เป็นซอส
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดนะคะสีมัสตาร์ด เป็นซอสมัสตาร์ด แต่มันก็เข้ากันอยู่นะ
ออกหวานหวาน
อ๋อ โอ้ อืม ออกหวานๆแต่ซอสมันก็ตัดเลี่ยนได้นะ อร่อย ต้องมาหลายๆคน อาจจะ
มากินที่ญี่ปุ่นนี่
อืม
มาสี่สั่งสอง
แพนเค้กผักกับกิมจิก็อร่อยมาก อร่อยมาก มาก็มาญี่ปุ่นกินอาหารเกาหลีสองรอบอะ <laughs> อร่อย
ดูไม่ออกว่า อันไหนอาหารเกาหลีอันไหนอาหารญี่ปุ่น
ข้าวม่วง แต่ก็อร่อยนะข้าวผิดก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อย เออ บอกว่าแพนเค้กกิมจิกับผักอันนี้คืออร่อยมากกินกับซอสอันนี้ อร่อยอ่ะ เออถึงว่าเป็นแบบว่า recommend by
ที่มันรู้ดีอย่างกับ
Uber มาเจอร้านนี้นะคะ ข้างๆร้านไก่ทอดเดี๋ยวเข้าไปดูเหมือนแบบ เป็นของลดราคา ที่นี่เขาเขียนป้ายอย่างเงี้ยทุกคนต้องดูสมมติเขาเขียน798แต่ว่าอันนี้คือยังไม่รวมแวตนะคะก็คือรวมแวตก็คืออยู่ที่878นะ คือดูดีๆ <laughs> ที่เจอมาแล้วเมื่อวานวันนี้จะซื้อชาเขียว เออ มีหลายอย่างมาก อ๋อ พี่เปียกอันนี้น่าสนมากเลยนะ อันเนี้ยน่าสนนะ
คืออะไร
ที่โกน
โกนอะไร
ที่โกนขนไง เป็นร้านแบบใหญ่ๆ เป็นร้านแบบใหญ่ๆเนี่ย เป็นสไตล์นี้นะคะ เนี่ยเข้าไปดูมีอะไรไหมมีหมดเลยเสื้อผงเสื้อผ้าโอ้ใหญ่มากเลยนะ เออขายไม่แพงนะเนี่ย
อืม
มีเอเวียงด้วย เนี่ย เอเวียง ถ้าที่ออสเตรเลียมันประมาณขวดละ300อันนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็น ไอ้นี่ไงสเปรย์ไอ้อะไรว่าน้ำแร่สเปรย์798เออ มีวิตามินซี ที่พาบ้านเรา ถุงแบบนี้นะคะ ของ DHC เยอะแยะมากมายมีทุกสิ่งอย่าง ถุงเท้า เมื่อวานเราก็ไปเอาซะเยอะสิถุงเท้า ให้เป็นพวก กันแดดนะคะ มีทั้งแบบครีมแบบเจลแบบสเปรย์ เยอะมากแต่ทินก็ยังหาโคเซ่ไม่เจออะทินชอบอะเพราะว่าโคเซ่ซื้อมาจากเซเว่นแล้วมันเป็นแบบเนื้อเจล ทาแล้วหน้าชุ่มชื้นดิ สกินป้อง อันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางเฮ้ยมีแตะด้วย เอาละเอาละ เยอะแยะมากมายนะคะต้องใช้เวลาทั้งวันมั้ง อยู่ในนี้ ต้องค่อยๆเดินหา ในสิ่งที่เรา ต้องการคะ เจออะไรคะ
ไม่ใช่เอาใช่ป่ะ
โอ้เจอแล้วนี่ไง
นี่มา มาดูนี่
ชาเขียว นี่ขนมขบเคี้ยว ดูชาเขียว ตั้งใจมากกับการมาซื้อชาเขียวยี่ห้อนี้เพราะทินชอบกินมาก
344
อ๋อ แต่นี่ไม่ใช่ยี่ห้อที่ทินกินนะ อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นี่มัทฉะ green tea with rose rice
ไม่ใช่มัทฉะ
เป็นแบบไอ้นี่มัทฉะใช่เป็นมัทฉะกับไอ้ข้าวคั่ว
อ๋อเป็นมัทฉะเหรอ และอันเนี้ย
อันนี้อยากได้แบบ
อันนี้เป็นอะไรอ่านดิ
อันนี้มันไม่พูดอ๋ออันนี้ green อะไรนะเจนไมชะ with ชูเนมัทฉะ green tea นี่ยี่ห้อนี้ที่ทินกินพี่เปียกข้างบนค่ะ อันนี้แหละ เนี่ย อันนี้ที่กินที่เมืองไทยอ่ะแพงมาก แต่ที่เนี่ยราคา200กว่าบาท แต่ว่ามัน กี่กรัม ใหญ่อยู่ อ่ะ นี่เป็นขนม เห็ด พี่เห็ดอบกรอบ เคยกินปะ เห็ดอบกรอบ แต่พ่อหนูกินไม่ได้หรอกแข็ง ที่หาคิดแคทรสชาเขียวไปให้พ่อกับหลาน ตรงนี้ thank you นี่ไง
มีสองอันแล้ว ซื้อไปฝากคนก็ดีกว่า
อันนั้นรสอะไรอ่ะ
แครกเกอร์
อ๋อ ไม่เอา แอลกอฮอล์ก็มีนะคะ ดูขวดเก๋ไก๋มากค่ะ มาตินี่ มีวงมีไวน์ sparkling wine เนี่ย Yellowtail บ้านเราขาย นี่เป็นไวน์ออสเตรเลียนะคะ บ้านเราขายแพงที่นี่ขายขวดละ200กว่าบาท คือ ดีงามบ้านเราเนี่ยขวดประมาณ น่าประมาณ600กว่า หรือ900นี่แหละจำไม่ผิดนะ แต่ที่นี่ก็คือ200กว่าบาท แต่ยี่ห้อน่ากิน ไปถือกลับไปสักขวดนึงไหมเนี่ย ฮะ กลัวจะเปลืองน้ำหนักกระเป๋าเนาะ เนี่ยไวน์อิตาลี ตกเงินไทยประมาณ200กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง200เดี๋ยวเพราะว่า1,000ก็200ถ้า1,000เยนอ่ะมัน260ใช่ป่ะว่าทิ้นแรกมา แต่อันเนี้ยมันไม่ถึง1,000เยนน่าจะประมาณ200นิดๆอ่ะ ดีงามมากราคา อันนี้ก็เป็น สาหร่ายแห้งนะคะ ที่อยากได้แต่อันนี้มันเหมือนจะเอาไปยากอ่ะ เพราะว่ามันเนี่ยอันเนี้ย อยากได้ที่มันเป็นแผ่นแบบ เรียบๆกว่านี้ ในที่โยโกะซังให้ดูที่บ้านเขานะคะ พอเราเอาไปปิ้งเห็นปะเอาไปเวฟอย่างเงี้ยมันก็จะพองตัวขึ้นมาแล้วมันนิ่มมากอันเนี้ย นิ่มมาก แล้วเราก็อันเนี้ยเขาก็เอาเนี้ยไปห่อกินกับอันนี้นะคะ จิ้มกับ ซอสถั่วเหลืองอันนี้น่าสนนะเนี่ย น่าสนน่าสน ต้นน้ำหอมก็มีนะคะ พวก CK อันนี้วางมันแบบว่า <laughs> ของไม่มียี่ห้อเลยอะ วางไว้ตรงล็อกหมดเลยนะคะ CK Jimmy Choo มีหมดเลย ที่นี่ก็คือสามารถขอ tax ได้เลยนะคะ ก็คือขอคืน tax ได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปทำที่สนามบินนะคะ แต่ว่ายอดเงินก็คือจะต้องซื้อตั้งแต่ 5,000 เยนเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะ ขอ tax คืนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยที่เห็นเขาไอ้นี่บอกว่าเขาบอกว่าใช้ดีมาก อันนี้เป็น cushion เราบอกว่าใช้ดี ของชูเลส 2,700ไปเคาน์เตอร์บอกแล้วนะคะ tax free เคาน์เตอร์แล้วก็มา รอคิวจ่ายเอามาละลายซับตรงนี้ พอแล้วนะคะ เหนื่อย เดี๋ยวจะไปกินกาแฟกันแล้วนะคะ อากาศรอบๆเหมือนฝนจะตกนะคะ เราโชคดีมากเลยอะมาแบบเกือบจะกลับแล้วนะ ที่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ จะแพ็คกระเป๋าแล้วนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน นี่ที่ได้มาเยอะแยะไปหมดเลย อะไรอะ มีชาเขียวสาหร่าย อันนี้ขนาดว่าซื้อไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าขี้เกียจหิ้วนะคะ มี เพราะว่ากระเป๋าก็เต็ม สาหร่าย เพราะเป็นคนชอบกินสาหร่าย สาหร่าย แล้วก็อันนี้คุ้มมาก น้ำแร่เอเวียน ถูกมาก บ้านเรานี่เป็นพันนะเนี่ย อันนี้200กว่าบาทเอง แล้วก็มีพวกก็นี้ของ พวกโฟม
ไอ้ที่มันเป็นน้ำนี่มัน
ครีมกันแดด
เอาขึ้นเอาลงแพ็คลงกระเป๋าได้หรือเปล่า
ใช่ แล้วก็ถุงเท้าเนี่ย กำลังฮิตแบบนี้นะคะถุงเท้า ซื้อให้หลานด้วย ถุงเท้า ถุงเท้า
ใส่ถุงให้เฉยลืม
ถุงเท้า <laughs> เยอะแยะหมดเลย
อันนี้เฉยเลย
กระเป๋านี้ชอบที่มันมีเบเกอรี่ตรงนี้ แล้วก็ ไนกี้ที่เราอยากได้ ประมาณนี้ทริปนี้ หมดไม่เยอะ จ่ายค่าแท็กซี่ซะเยอะ <laughs> กลับเมืองไทยคิดถึงบ้านมากเลย อันนี้คือข้อดีของการไป อันนี้ข้อดีของการไปเที่ยวนะ เพราะว่าพอเราไปที่แปลกๆแล้วพอแบบเราคิดว่าเอออยากไปนอนแบบบ้านตัวเองเตียงตัวเองอะไรเงี้ยนี่ก็อยากกลับบ้านแหละ ดีละ จะได้กลับบ้านแล้ว เย้ ใช่ อันนี้ต้องแพ็คให้หมดก่อนนะ